Parece que vamos debajo de la nube.
ไปไหน
ไปกระมงครับ
ไปหาหมอครับ
ไปกระมงครับ
ดูท้องฟ้าน่ากลัวมาก ต้นเมเปิลดูสิสีน้ำตาลแล้วค่ะ วันก่อนยังสีเหลืองอยู่เลย Sí, sí, tráelo. ตอนนี้เรามาถึงโรงพยาบาล Ciudad Real แล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:55 น.นะคะ โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะคะ อากาศหนาวค่ะ ดูท้องฟ้าดูฝนจะตกนะคะ วันนี้พยากรณ์อากาศ ฝนน่าจะตก โอ้ย ไม่ค่อยชัด
Ya está, eso está visto. A las 8 hay hueco de sobra.
มาทำไม
<laughs> Tamaján.
<laughs> ไม่ใช่ มาหาหมอครับ
Tamocrat.
<laughs> เป็นแพ้ยาค่ะ มาทดสอบการแพ้ยาว่าแพ้อะไรนะคะ วันนี้ต้องเข้ามาในตัวจังหวัด Ciudad Real ค่ะ หมู่บ้านเราก็มีแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมี แต่มีแกมีนัดก่อนหน้านี้ อุ้ยดูท้องฟ้า ตอนเช้าๆที่จอดรถหาง่ายมาก ถ้าสายหน่อยจอดนี่ Te necesita 8:30, ¿no? Me esperar allí, poner esto. บรรยากาศเช้าๆนะคะ 8 โมงเช้าค่ะตอนนี้ ผู้คนก็พากันมา โน่นคือที่จอดรถโรงพยาบาลค่ะ ใครที่มีนัดแล้วก็ไม่มีรถ ก็โทรไปขอจองรถพยาบาลมาส่งถึงที่เลย ถ้าสามีทำงานพาแม่ย่ามานี่ก็อันนี้ค่ะ เรียกรถพยาบาลค่ะ คันสีขาวนี่คนที่มีนัดกับหมอ แต่ว่าคันสี เหลืองนี่จะฉุกเฉิน ไปหาหมอ
<laughs> Pa jamón, al médico.
<laughs> Al médico. Adiós.
Adiós, Lacon.